คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับ10ล่างระยะยาวตลอดชีพนะครับ สูตรที่2นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูนะก่อนนะครับ ว่าสูตรนี้มันเดินกันยังไงนะครับ ในสูตรนี้หลุดเพียงแค่2วันนะครับ ใน ล่าสุดนะครับ มันดับด้วยเลข2ครับ หลัก10ก็สูตรคงเดินดีอยู่ครับ นะครับเรามาดูนะครับ เรามาดูวิธีการคำนวณกันละกันนะครับ นี่ผมเช็คให้ตั้งแต่ปี 62 นะครับ 16 กุมภาพันธ์ 62 นะครับ ที่ออก 074824 ครับ 2 ตัวล่างของ 5 56 ครับ นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่1ครับคูณด้วย2นะครับเรามาดูนะครับ8 2 16นะครับ16บวก2คงที่ครับ16 17 18ครับได้18ใส่8นะครับ8ไม่ปรากฏครับในหลัก10ล่างเห็นไหมครับดูนะครับเราเช็คเฉพาะหลัก10ล่างเท่านั้นนะครับ1มีนาคมครับ1มีนาคม62ครับคำนวณได้เลข4 4ไม่ปรากฏนะครับในหลัก10ล่างครับ ต่อมาครับ 16 มีนาคม 62 คำนวณเลข 4 4 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ 1 เมษายน 62 คำนวณเลข 6 6 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ 16 เมษายน 16 เมษายน 62 ครับ คำนวณเลข 8 8 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ 2 พฤษภาคม 62 คำนวณเลข 8 8 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ 16 พฤษภาคม 62 คำนวณเลข 2 2 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ 1 มิถุนายน 1 มิถุนายน 62 คำนวณเลข 0 0 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ 16 มิถุนายน 16 มิถุนายน 62 ครับ คำนวณได้เลข 2 2 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ 1 กรกฎาคม 62 คำนวณได้เลข 4 4 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ 15 กรกฎาคมครับ 15 กรกฎาคม 62 คำนวณเลข 6 6 ไม่ปรากฏนะครับในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ 1 สิงหาคม 1 สิงหาคม 62 ครับ คำนวณได้เลข 2 2 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ 16 สิงหาคม 16 สิงหาคม 16 สิงหาคม 62 คำนวณเลข 0 0 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างนะครับ ดูหลักดับหลักสิบล่างนะ 1 กันยายนครับ 1 กันยายน 62 คำนวณเลข 6 ครับ เลข 6 เรามาดูนะครับ เลข 6 ครับ ไม่พบในหลักสิบล่างครับ เห็นไหมครับ ต่อมา มาเริ่มข้อล่างใหม่เราดูหน่อยแล้วกันนะครับ 16 กันยายน 62 ครับ หน่วย 10 ร้อยนะครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับคูณด้วย 2 นะครับ 3 2 6 6 บวกได้ 2 คงที่ครับ 6 7 8 ได้ 8 เห็นไหมครับ เราก็นำมาเช็คในงวดถัดมา 8 ไม่พบในหลักสิบล่างครับในงวดถัดมาเห็นไหมครับ ต่อมาครับ 1 ตุลาคม 1 ตุลาคม 1 ตุลาคม 62 ครับคำนวณเลข 4 4 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ 16 ตุลาคมครับ 16 ตุลาคม 62 คำนวณได้เลข 2 2 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ 1 พฤศจิกายนครับ 62 คำนวณได้เลข 8 เลข 8 นั้นไม่พบในตัวเลขหลักสิบล่างครับ เห็นไหมครับ ว่าจะมาออก 32 เลยนะครับ เช็คเฉพาะหลักสิบล่าง 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณได้เลข 6 เลข 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ ของ 1 ธันวา 1 ธันวามันออก 81 ไง ต่อมาครับ 1 ธันวาคม 62 คำนวณเลข 4 4 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ 16 ธันวาคม 62 คำนวณได้เลข 0 0 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ30 ธันวาคม 62 คำนวณได้เลข 2 2 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับต่อมาเรามาดูต้นปี 63 มาหน่อย 17 มกราคม 63 ครับ ออก 4 9 1 7 7 4 2 ตัวล่างออก 68 นะครับ 7 2 หลักร้อยหน่วย 10 ร้อย หลักร้อยวันที่ 1 คูณด้วย 2 7 2 14 14 บวก 2 ที่ครับ 14 15 16 เราดึงเลข 6 มาวางครับ เห็นไหมครับ ใช้เลข 6 1 กุมภาพันธ์ครับ 1 กุมภาพันธ์ 63 ครับ คำนวณได้เลข 6 เลข 6 นั้นไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ ค่อยๆดูนะ 16 กุมภาพันธ์ 63 ครับ คำนวณได้เลข 0 นะครับ 0 มาเช็คในหลักสิบล่างในงวดถัดมา 0 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ 1 มีนาคม 63 ครับ คำนวณได้เลข 0 0 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับในงวดถัดมา 16 มีนาคม 16 มีนาคม 16 มีนาคม 63 ครับ คำนวณได้เลข 0 0 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ 16 พฤษภาคมครับ 16 พฤษภาคม 6 16 พฤษภาคม 63 ครับ คำนวณได้เลข 2 เดี๋ยวนะครับ รู้สึกจะหลุดนะในงวดถัดมา 16 พฤษภาคม 62 นะครับ 2 ปรากฏในหลักสิบล่างก็ไปหลุดไปในงวดนั้นนะครับเรามาดูต้นคอลัมน์ใหม่ละกัน 1 มิถุนายน 63 ครับ ที่มันออก 8 3 1 5 7 2 ตัวล่างออก 2 4 ใช่ไหม หน่วย 10 ร้อย หลักร้อยวันที่ 1 ครับคูณด้วย 2 5 2 10 10 บวก 2 ที่ครับเป็น 12 ใส่ 2 เห็นไหมครับ ใส่ตัวเลข 2 อย่างเดียว ต่อมาครับ 1 มิถุนายน 16 มิถุนายน 63 ครับ คำนวณเลข 0 0 ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างเห็นไหมครับในงวดต่อมามันออกอะไร 8 3 ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ 1 กรกฎาคมครับ 63 คำนวณได้เลข 6 6 นะครับ ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับในงวดต่อมานะครับ ต่อมาครับ 16 กรกฎาคม 63 ครับ คำนวณได้เลข 6 6 นะครับ ไม่ปรากฏครับในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ 1 สิงหาคมครับ 1 สิงหาคม 6 63 ครับ คำนวณได้เลข 8 8 ปรากฏในหลักสิบล่างครับไปหลุดไปนะครับ ต่อมาครับ 16 สิงหาคม 16 สิงหาคม 63 ครับ คำนวณได้เลข 8 8 ไม่ปรากฏครับในหลักสิบล่างนะครับในงวดถัดมานะครับ กลับมาเดินแล้วนะครับ ต่อมาครับ 1 กันยายนครับ 63 คำนวณได้เลข 0 0 ไม่ปรากฏครับในหลักสิบล่างเห็นไหมครับในงวดถัดมา ต่อมาครับ 16 กันยายนนะครับ คำนวณได้อะไรเอ่ยเดี๋ยวสักครู่นะครับ 16 กันยายน 63กับคำนวณเลข2 2นะครับลองดูนะครับ เลข2นั้นไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับกลับมาเดินแล้วนะครับต่อมาครับ1ตุลาคมครับ1ตุลาคม 63กำหนดด้วยเลข8 8นะครับลองดูนะมาจากไหนออกอะไร16ตุลาคม16ตุลาคม 63ครับออก286051 2ตุลาคม38ครับเลข8ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ16ตุลาคมครับ286051 2ตุลาคม38ใช่ไหม หลัก10หลักหน่วย10ร้อย หลักร้อยรางวัลที่1ครับคูณด้วย2 0คูณ2ได้อะไรครับ ช่วยกันคิดนะครับ0คูณ2ก็ได้0เหมือนเดิมนะฮะ และ0และ0บวกอีก2ครับ0บวก2ก็จะได้2เหมือนเดิม เห็นไหมครับ ต่อไปมานำมาเช็คนะว่าจากไหน อ่ะ งวดที่เราออกอะไร1พฤศจิกายน63ออก506 404 2ตัวละออก40ใช่ไหมครับ ดูนะครับ เช็คกันก่อนตรงนี้เลข2ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างถูกต้องไหมครับก็ไฮไลท์สีเขียว สักครู่นะครับ โอเคสีเขียวแล้วนะ ต่อมาครับเราเข้ามาในคำนวณกันต่อนะครับในสูตรของ นี้นะครับหน่วย10ร้อยนะครับหลักร้อยหน่วย1คูณด้วย2ใช่ไหมครับ4 2เป็น8นะครับ8บวกด้วย8บวกด้วย2ครับ8 9เป็น10ดับเลข0โอเคนะครับ ในวันนี้จะเป็นดับเลข0นะครับแล้วก็รอตามผลนะครับ capture ยังcapture ก่อน นะครับอันนี้เป็นสูตรดับ10ล่างตลอดชีพสูตรที่2นะครับ ก็ ถ้า กดติดตามมามันจะเห็นครบทุกสูตรเลยนะครับแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ติดตามข่าวสารนะครับกดฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ด้วยแชร์ขึ้น Facebook หน่อยนะครับ แชร์ลงในไลน์ด้วยแบ่งปันให้คนที่รักตัวเลขเช่นกันนะครับได้ช่วยกันวิเคราะห์นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนนะครับกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ